ใจร้อน อืมรอให้อาพลอยเลิกเรียนไม่ไหวต้องอยากมารับอาพลอย ไหนแล้วเนาะคนไหนอาพลอยเนาะคนไหนอาพลอยเนาะ คนไหนเนาะใส่ชุดเหมือนกันเลย ใช่คนไหนเนาะ
พี่เจมี่
<laughs> พี่แชมมี่
พี่เจมี่ไปอยู่โรงเรียนกับพี่พลอย
ใช่ ไหนเพื่อนพี่พลอย
นั่นเป็นพี่พลอยโตแล้ว
โตแล้วเหรอ
ใช่
ยังไม่ใช่เพื่อนพี่พลอยยังไม่มา อันนี้รุ่นน้องรุ่นน้องพี่พลอย
พี่พลอย
อืม <laughs> พลอยกำลังมาแล้ว
หนูหนูได้ยิน
ฮะ
เสียงพี่พลอย
ใช่เหรอ
ใช่
ไหนไหนไหนคนไหน มันหลายคนและหลายตาแล้วนะมินนะไม่รู้ใครเป็นใครเนาะ ฮะ
นั่นพี่พลอยโตแล้ว
ไหน ไม่ใช่ ยังไม่ใช่พี่พลอยอยู่ <laughs> อ่ะไปรอรอรับพี่พลอยรอรอพี่พลอยแล้วยืนรอยืนรอ เออคืนน่าจะได้เจอพี่พลอย
เย้
ไหน เฮ้ย เขินเขินอ่ะพี่เบ้นมาก่อนแล้ว เอาไม่ใช่พี่เบ้น เอา เอาพี่พลอยล่ะ ฮะ ใช่คนไหนพี่พลอยเนี่ย
พี่พี่พลอยมากับเพื่อน
ไหน
เอ้ามันตกตกมันเป็นสีอะไร น้องของพี่พลอยแล้ว
เอ้า พี่พลอยอยู่ข้างในเหรอ ฮะ พี่พลอยอยู่ข้างในเหรอ
หนูอยากให้
เดี๋ยวเราไปรับพี่พลอยข้างใน จะขึ้นรถกูข้างในมั้ง พี่พลอยมาแล้วพี่พลอยมาแล้ว
พี่พลอย
ไม่
น้องของพี่พลอย
ไม่ใช่นึงอ่ะ ไหนล่ะ ไหน <laughs>
หนูกระโดด
เอาโบกรถพี่พลอยดิ
พี่พลอย
จอดจอด จอดจอด เอา เอา พี่พลอยไปแล้วไป
พี่พลอย
ไป
แม่น้องมากับเธอ
พี่พลอยมาแล้ว มันทาเอ่ยจังน่ะ
มากับใคร
มันนะพลอยละอายนะพลอย
มากับแม่
มากับแม่
กลับวันไหน
มากับกับเป๊ะ
กลับวันไหน
มันละอายนะพลอย มันละค่อยทาอยู่เหรอเว้ย
ไม่ได้สนับเลข
มาได้เขาเลิกเรียนแล้วลูก
อยากไปได้
ไม่มีใครอยู่นะ
เราเข้าไปซื้อดินน้ำมันกันปะปะซื้อดินน้ำมันกัน
ไปซื้อไอศครีมด้วย
ใช่ไอศกรีมแบบแท่งด้วย
น้องพ่อยไม่เห็นแม่พ่อยกำลังหันหน้าไปทางคุณแล้วพ่อยคุยเดี๋ยวอยู่อะไรว่าพ่อยพ่อยพ่อยละฮะหันไปมองเห็นแม่ อะไรใครทาเล็บให้นี่
ใส่หมวกไหนลูก ยายมันเหรอ เบ้อ้วน
สีแดงแขนด้วย
อ่ะถือหมวกถือหมวกแล้วมันแดด
ปะ
ปะ
พี่อา
มีไหมดินน้ำมันอ่ะ
เดี๋ยวดูให้กันแป๊บนึง
น่าจะไม่มีนะ นู่นไอศครีมมาลูก
แม่มีอันวาดรูปด้วยเนี่ย
หรือเหรอ
อันวาดรูปที่มันลบได้อ่ะ
บอก
นี่ไง
หืม
มันมีสองอันอันอัน
ไหน ดูก่อนดูก่อนจะเอาแบบไหนลูกดูก่อน
อันนี้
มันมีสองลายแต่แค่ลายเดียวกันแค่คนละสี
เอาอันนี้
โอเค
โอเค ได้แล้วดินน้ำมันไปปั้นไปไปเอาไอศครีมเร็ว
ปะ
ไอศครีมผีเสื้อ
เอาอันนี้
อะไรอีกลูก
มันมีอะไรอันนี้ลำอืม
อันนี้ระบายสี
เออเอาเอาเอา
โอเคดึงอะไรครับเอ้า
ดึงให้น้องนะเออ <laughs> เพื่อนก็มาดูแล้ว อืม โอเคไปกัน
เอาเอาเดี๋ยวเอาไปแปรงฟัน
โอ้ย
หนูจะเอาอะไรนี่มีมีแพนด้านะ
มันจะเอาไอศครีมแตงโมเหรอ
เอาเอาไอศครีมผีเสื้อ
มันมีปืนปะ
ผีเสื้อโอ้อยากได้ผีเสื้อ
ผีเสื้ออยู่นู่น
อยากเอาไอ
ผีเสื้ออยู่ตรง
ใส่ให้ถูกข้าง
นี่
ถูกแล้วค่ะ
ถูกแล้ว
อันนี้มี
ฮะ
นี่มีกินด้วยกันอันอันนู้นเก็บ
อันนี้มีกินด้วยกันป่ะพ่อย เอาคนละอันก็ได้ลูกเอาเลยคนละอัน ว้าว
หันมาให้เบสดูสิ
เฮ้ย กินทันไหมมันจะละลายไหมน่ะ หืม
อันอันนู้นสาหร่ายที่เผ็ดด้วย
หืม
อันนู้นสาหร่ายที่เผ็ด
อะไรสลัดที่เผ็ด
นั่นไง
นั่นอยู่
อืม อากินแล้วเลยมันละลาย
นู้นมัน
กัดเลยลูก
กินทันปะโอ้โอ้โอ้
กินทันไหมกินทันไหมกินทันไหม กัดเลยลูก
หนู
ล้าง
อยู่ที่บ้านพี่พลอยบ้านบ้านพี่พลอยมีดินสอด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
หนูเอาดินสอพี่พลอยไปเก็บแล้ว
<laughs>
เอ้า ใครมา มินนะ ใครอะบ้านเดียวกันไหมเนี่ย เออคนบ้านเดียวกันไหมเนี่ยในห้องมินน้อยนะบ่ อ้า
มันเป็นไม้เนี่ยนะ
อืม
ให้พี่พลอย จะกินไหมให้พี่พลอย
อากาศแล้วลูกเดี๋ยวมันไม่หมดสักที
ให้พี่พลอยกินให้ไหมน่ะนะ
<laughs>
มันหมดแล้ว มันมีแต่ลูกอมอะไรไม่รู้ มันไม่มีไม้เสียบ เอาคันก็มีบอก
ยังมีลงเนาะที่มะนาวเนาะ
ให้พี่พลอยกินได้ไหมน่ะ
อืม
กินทันบ่
อากาศกินลูกกัดกิน เนี่ย เดี๋ยวเพื่อนเขามาหาอมยิ้มมาน่ะ ลองไปดูร้านนั้นที่มีไหม อมยิ้มอ่ะ
ไม่เอาแล้วของไม่เอาแล้วขนมมันไปร้านนั้นกะ
อยากได้อมยิ้ม เดี๋ยวฟันผุนะคะหาแล้วได้สุหาแล้ว
เอาเลยหาม เอาเลยเอาดีๆเลือกเอาเลือกเอาไหนเอาไหน
เอาลูกอม
นู่นเอาไปจ่ายเงินกับยายไปทำอยู่ มันจะละลายแล้วน่ะ
กัดกินลูกกัดกิน โอ้จะกินไม่ทันละงานนี้ กินไม่ทันแล้ว โอ้ยโยโอ้ยโยโอ้ต้องแบบนั้นเลยอ่ะต้องแบบนั้นเลยโอ้โหสองอันเลย ว้า
กล้องมาห้าบอก
มาแต่ใส่เดี๋ยวนี้
ฮะ
มาแต่ใส่
มาแต่บางเกาะ
มาเอาหลานบอก
แมนมาเอาลูก มารับลูก
อ้าวลูกมึงมึงได้ลูกอีกนะ
อันนี้หลานอันนั้นลูก
โอ้
<laughs>
ยังว่าอยู่
อันนี้หลาน
ไทยเลย
อันนี้ลูกเออ ยายงงนะคะนึกว่ามีลูกน้อยแล้วบ่ใช่บ่ใช่ อืม ไปทิ้งขยะ กินไม่ทันแล้วใช่ไหมคะ เออจะพอเพิ่นยังเว้ากินด้วยกันนี่พี่พลอยเพิ่นว่า กินด้วยกัน <laughs> เออไม่ไม่ต้องซื้อสองอันมันว่ามัน อืมเออมันเคยซื้อประจำเด้
โอเค
อืมกัดกินลูกมันจะได้ เร็วๆ เพราะว่ามันจะถ้าหนูไม่กัดมันก็จะละลายมันก็จะหยดติ้งติ้งติ้งเลยนะเห็นมันหยดแล้ว
หยดตรงพื้นอ่ะ
<laughs> เออหยดลงพื้นเลยอ่ะโอเคนะคะ